เรื่องนางสามาวดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้อยู่ด้วยเมตตา นางสามาวดีเป็นธิดาของเศรษฐีนามว่าภัททวดี แห่งเมืองภัททวดี เดิมนั้นชื่อว่าสามาและบิดาของนางเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกับโคสกะเศรษฐี แห่งเมืองโกสัมพี ครั้นต่อมาเกิดโรคอหิวาระบาดในเมืองภัททวดี เศรษฐีภัททวดีต้องพาภรรยาและลูกสาว อพยพหนีโรคร้ายไปยังเมืองโกสัมพี เพื่อขอพักอาศัยกับโคสกะเศรษฐีผู้เป็นสหาย แต่บังเอิญโชคร้ายประสบเคราะห์กรรมซ้ำเข้าอีก คือเมื่อเดินทางมาถึงเมืองโกสัมพีแล้ว ด้วยสภาพร่างกายที่อดอาหารมาหลายวัน อีกทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกล ทำให้ไม่กล้าไปพบสหายด้วยสภาพอย่างนั้น จึงพากันพักอาศัยในศาลาใกล้ๆโรงทานของโคสกะเศรษฐีนั้น ตั้งใจว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้วจึงจะเข้าไปหาเพื่อน ในวันรุ่งขึ้นให้ลูกสาวเข้าไปรับอาหารที่โรงทานของโคสกะเศรษฐี เมื่อได้มาแล้วภัททวดีเศรษฐีกับภรรยา ก็พากันบริโภคอาหารเกินพอดี ไฟธาตุไม่สามารถจะย่อยได้ จึงถึงแก่ความตายทั้งสองคน เหลือแต่นางสามาเป็นกำพร้าพ่อแม่อยู่แต่เพียงผู้เดียว ต่อมาโคสกะเศรษฐีได้พบนางสามา ได้ทราบประวัติความเป็นมาของนางโดยตลอด แล้วเกิดความรักความสงสาร จึงรับนางไว้เลี้ยงดูดุจลูกสาวแท้ๆของตน และยกนางไว้ในฐานะธิดาคนโต อีกทั้งได้มอบหญิงบริวารให้อีกห้าร้อยคน ตามปกติที่บ้านของโคสกะเศรษฐี เมื่อเวลาแจกทานจะมีเสียงเซ็งแซ่จากการยื้อแย่งของผู้มาขอรับแจกทาน ท่านเศรษฐีก็ฟังทุกวันจนเกิดความเคยชิน แต่เมื่อนางสามาเข้ามาอยู่ในบ้านของท่านเศรษฐีแล้ว เห็นความไม่เรียบร้อยดังกล่าว จึงคิดหาทางแก้ไข นางจึงให้คนทำรั้วมีประตูทางเข้า และประตูทางออกให้ทุกคนเรียงแถวตามลำดับเข้ารับแจกทาน ทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีเสียงเสียงแซ่เหมือนแต่ก่อน โคสกะเศรษฐีพอใจเป็นอย่างยิ่ง กล่าวยกย่องชมเชยในความฉลาดของนางสามาเป็นอันมาก หลังจากนั้นนางจึงได้ชื่อว่า สามาวดี และต่อจากนั้นไม่นานนัก นางก็ได้รับการอภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพีนั้น ในบรรดาหญิงบริวารของนางสามาวดีห้าร้อยคนนั้น หญิงคนหนึ่งชื่อนางขุชชุตตรา รับหน้าที่จัดซื้อดอกไม้มาให้นางสามาวดีทุกวัน ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่นางไปซื้อดอกไม้ตามปกตินั้น ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา ในบ้านของนายสุมนมาลาการผู้ขายดอกไม้ จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อนำดอกไม้ไปให้นางสามาวดีแล้ว ได้แสดงธรรมที่ตนฟังมานั้นแก่นางสามาวดี พร้อมทั้งบริวารจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมด ต่อจากนั้นนางสามาวดี พร้อมด้วยบริวารมีจิตศรัทธาเลื่อมใส ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย พากันสนใจในการฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และสมาทานรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำ ครั้นต่อมาพระเจ้าอุเทนได้พระนางวาสุลทัตตา พระราชธิดาของพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนี มาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่สอง และได้นางมาคันธิยาสาวงามแห่งแคว้นกุรุ มาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่สาม และด้วยความงามเป็นเลิศทำให้พระเจ้าอุเทนทรงเสน่หา นางมาคันธิยายิ่งนัก ได้พระราชทานหญิงบริวารห้าร้อยคนไว้คอยรับใช้นาง